วันนี้ด้วยกับสาเหตุนี้แหละที่เราจะต้องเพียรพยายามต่อสู้ดิ้นรนในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พอเรายิ่งเรียนมากยิ่งศึกษามาก มันจะทำให้เราพบแสงสว่างแห่งความรู้มาก ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าว ในซูเราะตุลอันกะบูต วัลลซีนะจาฮะดูฟีนะลานะฮดียันนะฮุมซุบุลนะ วะอินนัลลอฮะละมะอัลมุฮซินีน และบรรดาผู้ที่ดิ้นรนต่อสู้ในหนทางของเรา ท่านฟุดัยลุบนุอียาดเราะฮิมะฮุลลอฮ์ ท่านได้กล่าวว่า วัลลซีนะจาฮะดูฟีนะ ก็คือวัลลซีนะจาฮะดูฟีตะละบิลอิลม์ คือบรรดาผู้ที่ดิ้นรน ต่อสู้ในการแสวงหาความรู้ ละนะดียันนะฮุมซุบุลัลอามัลบิ อัลลอฮฺตะอาลาก็จะแนะนำก็จะชี้ทาง ให้เขานำความรู้ไปสู่การปฏิบัติ ท่านซาลุบนุอับดุลลาห์เราะฮิมะฮุลลอฮ์ ได้กล่าววัลลซีนะจาฮะดูฟีนะ บรรดาผู้ที่ดิ้นรนต่อสู้ในหนทางของเราคือวัลลซีนะจาฮะดูฟีอิกามะติสซุนนะห์คือบรรดาผู้ที่ดิ้นรนในการดำรงไว้ซึ่งซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ละนะฮดียันนะฮุมซุบุลันญันนะห์อัลลอฮฺตะอาลาก็จะชี้แนะ เปิดทางให้ฮิดายะห์แก่เขาซึ่งหนทางที่จะไปสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา